สวัสดีครับเพื่อนๆใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการกรอกข้อมูลใน Excel กันนะครับ หรือ Data นะครับหรือ Data ที่เรากรอกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นทั้งตัวหนังสือตัวเลขนะครับ ทั้งนี้เนี่ยวิธีการกรอกหรือแบบการกรอกเนี่ยก็จะมีหลายแบบมากนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของข้อมูล ลักษณะของงานหรือว่าลักษณะการออกแบบของผู้กรอกเองนะครับ ซึ่งจะทำให้อ่านง่ายและก็เข้าใจได้ง่ายนะครับ ซึ่งการกรอกข้อมูลใน Excel นะครับ มันจะไม่เหมือนการทำงานใน Microsoft Word หรือ PowerPoint เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะกรอกเป็นเซลล์ๆไปนะครับ อย่างที่ผมได้แจ้งไปใน episode ก่อนหน้าครับว่าในการเลื่อนนะครับ ในเลื่อนในการเลื่อนอ่านในการอ่านของเซลล์ใน Excel เนี่ย มันจะเรียงจากซ้ายไปขวาแล้วก็บนลงล่าง ซ้ายไปขวาเนี่ย มันจะยึดตามเซลล์ตามคอลัมน์นะครับ แล้วก็บนลงล่างเนี่ยจะยึดตาม row นะครับ ซึ่งมันก็จะมีอย่างนะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ
B one, A one,
นะครับ อันนี้ผม
A one.
ผมเริ่มต้นที่บนมุมซ้ายสุดเลยนะครับ บนมุมซ้ายสุดเลย ผมเลื่อนลูกศรขวา
B one,
นะครับ
C one, D one, E one.
นะครับ มันก็จะเป็น A B C D E นะครับ แล้วก็ตามด้วย one นะครับ one เนี่ยก็คือตัวบรรทัดครับเพื่อนๆนะครับ ตัวบรรทัด เดี๋ยวผมไปเริ่มต้นที่ A ใหม่นะครับ ผมลูกศรซ้ายไป
D one, C, B one, A one,
นะครับ คราวนี้ผมจะเลื่อนลูกศรลง
A two,
นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น A สอง
A three,
A สาม
A four.
A สี่ ซึ่งมันก็จะอยู่ที่ A เหมือนเดิม เป็นคอลัมน์ A แต่ว่าเปลี่ยนเป็นบรรทัดที่ สี่ แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเข้าใจตำแหน่งแล้วก็เข้าใจลักษณะของคอลัมน์แล้วก็ row ใน Excel เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้กรอกข้อมูลได้ถูกต้องสวยงามนะครับ ออกมาคำนวณไม่เพี้ยนนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับเพื่อนๆลองย้อนกลับไปฟังที่ผมอธิบายข้างต้นใหม่นะครับ เพราะว่าหลักการเนี้ยค่อนข้างสำคัญสำหรับคนตาบอด เพราะว่าเรามองไม่เห็นครับเพื่อนๆเราจะต้องยึดเอาตามตัวคอลัมน์แล้วก็ตัว row ให้มันถูกนะครับ ให้มันตรงกันนะครับ ก็จะได้มีอ่ามันมันจะส่งผลถึงเรื่องของการใช้สูตรคำนวณในบทเรียนถัดไปด้วยนะครับ เพื่อนๆทำความเข้าใจแล้วก็ค่อยๆกรอกตามผมทีละข้อมูลดูนะครับ เดี๋ยวเราจะทำข้อมูลแบบสั้นๆแล้วกันนะครับ ข้อมูลแบบ ง่ายๆให้เพื่อนๆเข้าใจได้อย่างถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆพอเข้าใจคอลัมน์แล้วเข้าใจ row แล้วนะครับตำแหน่งของคอลัมน์ตำแหน่งของ row หลักการการเคลื่อนย้ายไปนะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆลองเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีเทคนิคง่ายๆในการสร้างข้อมูลในในการกรอกข้อมูลใน Excel ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับ จริงๆแล้วเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกับตัวแกน x แกน y นะครับแกน x แกน y ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจแกน x แกน y นะครับผมขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆก็จะได้เข้าใจแล้วก็นำไปปรับใช้ในการทำงานใน Excel ของเพื่อนได้ ส่วนใหญ่เนี่ยหัวข้อต่างๆนะครับจะถูกออกแบบแบบลักษณะของแกน x แกน y กลับด้านนะครับในใน Excel นะครับเพื่อนๆแกน x แกน y กลับด้าน ซึ่งการที่จะเกิดแกน x แกน y ครับเพื่อนๆมันเกิดจากเส้นตรงสองเส้นนำมาตัดกันเป็นมุมฉากนะครับเพื่อนๆก็คือเอาเอาปลายของเส้นตรงสองเส้นนะครับมาต่อกันให้มันเกิดมุมฉาก นั่นหมายความว่าตัวแนวนอนนะครับแนวนอนเนี่ยตัวเส้นตรงแนวนอนเนี่ยเขาจะเรียกว่าแกน x นะครับในส่วนของเส้นตรงแนวตั้งเขาจะเรียกแกน y ครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่าตัวจุดเริ่มต้นหรือจุด origin ของมันที่มันเป็นมุมฉากที่มันตัดกันครับเพื่อนๆมันจะอยู่ทางด้านล่างซ้ายนะครับอันนี้เป็นแกน x แกน y ที่ถูกต้องนะครับนะครับจุด origin จะอยู่ที่ทางด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับถ้าเส้นตรงแนวนอนที่มันยื่นไปทางขวานะครับเขาจะเรียกว่าแกน x แล้วก็แนวตั้งเส้นแนวตั้งที่ยื่นขึ้นไปข้างบนนะครับตรงทางด้านซ้ายมือเขาเรียกว่าแกน y แต่ในการทำงานใน Excel ครับถ้าเราทำแบบนี้มันก็ได้ครับเพื่อนๆมันก็ได้อยู่แต่ว่าก็ในในในกรณีที่เราจะทำหัวข้อทำทำรายการอะไรต่างๆเนี่ยเราจะใช้ตัวแกน x แกน y กลับด้านเอาจุด origin นะครับหรือว่าจุดเริ่มต้นนะครับกลับด้านขึ้นไปอยู่บนมุมซ้ายนะครับมุมซ้ายให้ตำแหน่งตัวจุด origin ที่มันเป็นตัดกันเป็นมุมฉากอยู่บนมุมซ้ายครับแล้วก็ตัวแกน y ให้ชี้ลงแล้วก็แกน x เนี่ยให้ยื่นไปทางขวาเหมือนเดิมแต่อยู่ด้านบนอ่ะโอเคผมถ้าของใครที่ฟังผมอธิบายแล้วไม่เข้าใจนะครับลองย้อนกลับไปฟังแล้วก็จินตนาการตามก็ได้นะครับลองเอา slate นะครับเพื่อนๆเอา slate เอา slate มาแล้วก็ลองลองดู slate สักประมาณ ยี่สิบเจ็ด แถวนะฮะยี่สิบเจ็ด แถว หรือ สี่ แถวหรือหรือ เจ็ด แถว เก้า แถวก็ได้ครับเพื่อนๆลองลองอ่าฟังที่ผมอธิบายแล้วก็เอา slate แล้วก็จับจับมุมมุมตัดกัน ด้านมุมด้านซ้ายล่างเนี่ยจะเป็นจุด origin เส้นที่มันเป็นแถวขึ้นด้านบนเขาเรียกแกน y แล้วก็แกน x ก็จะเป็นจากซ้ายมือตรงไปทางด้านขวามือด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ลองเอากลับด้าน slate ดู ซึ่งตรงนี้แหละครับมันจะเป็นตัวแกน x แกน y กลับด้านนะครับ เราก็จะกรอกข้อมูล โอเค ตัว
A three. A three. A two. A, a one.
ตัวแกน x นะครับ แกน x เนี่ยจะเป็นลักษณะของคอลัมน์นะครับ แล้วก็ตัวแกน y เนี่ยจะเป็นลักษณะของแถว ถ้าเป็นใน Excel นะครับ ต่อให้เรากลับด้านก็ตามนะครับ โอเค สมมุติว่า
B one. A one.
ผมไปเริ่มที่ B บี วัน นะครับ
B one.
บี วัน ผมจะเขียนหัวข้อ ทำไมผมถึงไปเริ่มที่ บี วัน เพราะว่า เอ วัน เนี่ยผมจะเอาไว้เขียนหัวข้อในตำแหน่งของแกน y นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเริ่มอาอาหารแล้วกันครับ อาหาร บี หนึ่ง ผมเขียนอาหาร
Edit V V.
โอเคนะฮะ
Thai, Thailand, Thai Kedmane.
ในการเขียนนะครับ ในการกรอกข้อมูลเนี่ย เพื่อนๆเลื่อนไปที่เซลล์ตรงนั้น แล้วก็กรอกข้อมูลได้เลยนะครับ เขียนอาหาร
ปสระอาหสระรอ
นะครับ เสร็จแล้วพอกรอกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลื่อนลูกศรขวาไป
Sheet one table, C one.
นะครับ ก็จะเป็น ซี วัน นะครับ เครื่องดื่มนะครับ
Edit.
กรอสระเอกปง
อ่า ดื่ม
ดสระเอกง
อ่า โอเค
Sheet one table, D one.
โอเคนะครับ ผมก็เลื่อนลูกศรไปลูกศรขวานะครับ พิมพ์เสร็จแล้วผมเลื่อนลูกศรขวาเลย เครื่องดื่มแล้วก็เอาเดินทางนะครับ
Edit.
ดสระอินทสระอางอ
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมมีข้อมูล
Sheet one table.
ผมเลื่อนลูกศรขวามานะครับ มา อี วัน แล้วก็ลองเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนลูกศรซ้ายดู
เดินทาง
D one.
นะครับ เห็นไหมครับ เดินทาง ดี วัน
เครื่องดื่ม
C one.
อาหาร
B one.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สาม คอลัมน์ครับเพื่อนๆที่ผมกรอกนะครับ เวลาผมเลื่อนลูกศรไปมันก็จะอ่านข้อมูลแล้วก็อ่านตำแหน่งของคอลัมน์ แล้วก็ตามด้วย row นะครับ ต่อมานะครับ
A one.
ผมเลื่อนมาที่ เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง แล้วก็เลื่อนลูกศรลง
A two.
นะครับ เอ สอง ผมจะเริ่มที่ เอ สอง นะครับ ผมทำไมไม่เริ่มที่ เอ หนึ่ง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอลัมน์หรือ row ก็ตามนะครับ คอลัมน์หรือ row ก็ตาม เพราะว่า เอ หนึ่ง เนี่ยผมเว้นไว้เพื่อที่ว่าให้มันให้มันสวยงามครับเพื่อนๆ มันเวลาอ่านข้อมูลมันจะได้ไม่ไม่สับสน ถ้าสมมติว่าเราไปเริ่มต้นที่ E อ่า เอ หนึ่ง เนี่ยเราเวลาเราอ่านค่าเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นลักษณะของแกน x หรือแกน y มันจะทำให้ คนอ่านที่ไม่ใช่เราทำงานเนี่ยเขาจะงงนะครับ แล้วก็ยากต่อการคำนวณด้วยสูตรต่างๆ ที่เราจะตั้งขึ้นมานะครับผมจะพิมพ์ตัวนี้จะเป็นวันที่หนึ่งแล้วกันครับ
Edit.
วไม้หันอากาศนทสระเอ
Numlock on. Space one.
นะครับ
Sheet one table. A three.
ผมเลื่อนลูกศรลงมานะครับ แล้วก็พิมพ์วันที่สอง
Edit.
ไม้หันอากาศนทสระเอ
Space. two.
นะครับ เลื่อนลูก
Sheet one table. A four.
เลื่อนลูกศรลงนะครับ มาที่ เอ สี่ แล้วก็พิมพ์วันที่
Edit.
ไม้หันอากาศนทสระเอ
Space. three.
นะครับ วันที่สามนะครับ อันนี้ผมเลื่อนลูกศรลงทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมเขียนเติมข้อมูลในโลในโลในแกน y นะครับ ก็จะเป็นวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม เลื่อนลงมาเรื่อย
Sheet one.
วันที่
one A two.
ๆนะครับ
วันที่
two A three.
วันที่
one A two.
นะครับ วันที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น เอ สอง
วันที่
two A three.
อ่า วันที่สอง เอ สาม
วันที่
three A four.
วันที่สาม เอ สี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรทัดนะครับ เป็นแกน y แกน x เพื่อนๆจำได้ไหมครับ แกน x ก็จะมีค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่ม แล้วก็เดินทาง อันนี้ผมจะจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะเขียนหัว หัวตัวรายการได้นะครับ โดยการอาจจะใช้คำว่าการหลักการ merge cell แล้วก็เขียนหัวข้อหรือว่าหลักการขยายเซลล์ตามที่ผมได้แนะนำไปใน episode ก่อนหน้านะครับ อันนี้ก็ผมได้ผมได้แบบฟอร์มแล้วครับเพื่อนๆผมได้หัวข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยผมก็จะกรอกข้อมูล
วันที่ วันที่
one A two.
นะครับ วันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่ง ตอนนี้ผมเลื่อนลูกศรมาอยู่ที่วันที่หนึ่ง เอ สอง นะครับ ผมก็จะเลื่อนลูกศรขวาไปครับ
B two.
นะครับ บี สอง เนี่ย เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่ามันตรงกับอะไร ถ้ามันไม่อ่านนะครับ ปกติเนี่ยตัว Excel เนี่ยมันสามารถที่จะกำหนดให้อ่านตัว
อาหาร
B one.
โลได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองลองใช้
Numlock off.
ใช้คำสั่งดู
Windows Run Commands dialog. Select command type.
อ๋อ
Book one Excel pre.
มันชนกับตัวคำสั่งตัวอื่น
B two.
อาหาร
B one.
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำเพิ่มเติม
B two.
นะครับ แนะนำเพิ่มเติมในส่วนของตัวข้อมูลแบบนี้ถ้ามันเป็นข้อมูลแบบน้อยๆ เพื่อนๆสามารถเลื่อนลูกศรขึ้นไปข้างบนได้ครับ
อาหาร
B one.
นะครับ เห็นไหมครับจำไม่ได้ก็เลื่อนลูกเลื่อนลูกศรขึ้นไป
B two.
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา ฟังเลื่อนลูกศรซ้าย
วันที่
one A two.
เห็นไหมครับ
B two.
มันก็นั่นหมายความว่าวันที่หนึ่งเนี่ยค่าอาหารเราจะใส่ไปเท่าไหร่
Numlock on.
แปดสิบแล้วกันนะครับ ผมก็มาอยู่ที่ตอนนี้มาอยู่ที่ บี สอง นะครับ ผมก็ใส่ แปดสิบ
Edit. zero.
นะครับ เลื่อนใส่ใส่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใส่
Sheet one table, C two.
เลื่อนลูกศรขวามานะครับไปที่ ซี สอง นะครับ ผมจำหัวข้อไม่ได้ ผมเลื่อนลูกศรขึ้นไปข้างบน
เครื่องดื่ม
C one, C two.
เครื่องดื่มนะครับ ผมใช้เครื่องดื่มเท่าไปเท่าไหร่ หกสิบ
Edit, zero.
นะครับ ใส่ หกสิบ เข้าไปนะครับ กดตัวแรกมันอาจจะไม่อ่านนะครับ เพราะว่ามันมันปรับให้เป็นโหมด edit ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะตรวจสอบว่ามันถูกไหม ให้เราเลื่อนลูกศรขวาไป
Sheet one table.
บนล่างก็ได้นะครับ ซ้ายก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนกลับฟังดู
sixty C two.
นะครับ เห็นไหมครับ หกสิบ ซี สอง
D two.
นะ ดี สอง จำได้ไหมครับว่าเป็นค่าอะไร ค่าเดินทาง ค่าเดินทางเอา สามสิบ
Edit, zero.
นะครับ อันนี้ครับ ก็จะเป็นการกรอก
New notification from Fate.
ข้อมูล นะครับ เป็นการกรอกข้อมูลวันแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าเดินทาง อาอาหาร แปดสิบ ค่าเครื่องดื่ม หกสิบ ค่าเดินทาง สามสิบ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับ
eighty,
วันที่
one A two.
นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้วันที่หนึ่ง ต่อไปเป็นวันที่สองครับ ผมเลื่อนลูกศรลงมา
วันที่
two A three.
อ่าอ่าเห็นไหมครับ ผมก็จะไปเริ่มต้นที่ บี สาม
B three.
นะครับ บี สาม ผมก็ใส่เหมือนเดิมก็ได้ครับ แปดสิบ
Edit, zero.
นะครับ ค่าอาหาร แปดสิบ
Sheet one table, C three.
ค่า ซี สาม เนี่ยผมจำได้ละนะครับ เป็นค่าเครื่องดื่ม ผมก็ใส่ หกสิบ เหมือนเดิม
Edit, zero. Sheet one table, D three.
ดี สาม ผมจำได้แล้วครับว่ามันเป็นหัวข้อของอาหาร อ่าไม่ใช่อาหารเดินทาง ผมก็ใส่ สามสิบ
Edit, zero.
นะครับ อันนี้วันที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
Sheet eighty B three.
วันที่
two A three.
นะครับ
วันที่
three A four.
อันนี้หลังจากนั้นผมก็เลื่อนลูกศรลงมานะครับ ก็จะอยู่ที่วันที่สามนะครับ เอ สี่ นะครับ ผมจะไปเริ่มที่ บี สี่ นะครับ
B four.
บี สี่ เพื่อนๆจำได้ไหมครับ เป็นตรงกับหัวข้อตำแหน่งคอลัมน์ข้างบนเป็นอะไร อาหารใช่ไหมครับ ผมใส่ แปดสิบ เหมือน เดิม
Edit, zero.
นะฮะ
Sheet one table, C four.
นะครับ C ซี สี่ จำได้ไหมครับ คอลัมน์คืออะไร ข้างคอลัมน์ข้างบนคืออะไร เป็นเครื่องดื่มนะครับ ผมใส่ หก สิบ
Edit, zero.
นะครับ เอาง่ายๆนะครับ แบบนี้เลย
Sheet one table, D four.
แล้วก็ค่าเดินทางนะครับ เดินทางก็ใส่
Edit, zero.
สามสิบ นะครับ สามสิบ อันนี้ก็เป็นครบทั้ง สาม วันละนะครับ ผมกรอกรายการค่าใช้จ่ายนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนวิธีการกรอก จริงๆแล้วการกรอกเนี่ยขึ้นอยู่กับข้อมูลนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะมีข้อมูลเยอะกว่านี้ก็ได้ อันนี้ผมทำแบบสั้นๆ แล้วก็ไม่ได้ข้อมูลไม่ได้เยอะมากนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะได้ไม่งง ก็ลองไปฝึกทำฝึกกรอกดูนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เซฟได้เลยนะครับ วิธีเซฟก็ง่ายๆนะครับ
Numlock off.
นะครับ วิธีเซฟก็กด num lock off นะครับ numeric keypad แล้วก็กด เอ็น วี ดี เอ
Pass next key through.
เลข เอฟ สอง นะครับ หลังจากนั้นก็กด เอฟ สิบสอง นะครับ pass next key to ก่อน
Save as dialog. File name. Combo box collapsed. Edit Alt plus N selected book one dot X L S X.
นะครับ กดตัว N V D A เอฟ สอง ก่อนเพื่อให้มันเป็น Paste Next Key to นะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็ใช้ตัวส่วนเสริมที่ชื่อว่า ClipSpeak อยู่แล้วล่ะ มันจะได้ไม่ชนกันนะครับ ของใครที่ไม่ลงส่วนเสริมพวกนี้นะครับ กด เอฟ สิบสอง ได้เลย แต่ถ้าไม่แน่ใจแนะนำให้กด N V D A เอฟ สอง ก่อน แล้วก็ค่อยกด เอฟ สิบสอง นะครับ มาที่ Save As แล้วก็หลังจากนั้นตั้งชื่อครับ
Live.
นะครับ เดี๋ยวผมค่าใช้จ่ายแล้วกันครับ รายการค่าใช้จ่าย
English.
อันนี้ผม
Thai.
พอกด เอฟ สิบสอง แล้วผมลบนะครับ กด backspace ลบตัวชื่อที่เขาตั้งให้อัตโนมัติ แล้วก็ผมจะพิมพ์เอง
รอสระยอ
รายการ
ตกสระรอ
ค่าใช้จ่าย
คอสระอาไม้หวนชอโตจอติดสระยอ
นะครับ แล้วก็ enter เลย
รายการค่าใช้จ่าย
Dot.
โอเคนะครับ มันก็จะเก็บไว้ที่ document นะครับของเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับ เวลาที่เพื่อนๆ ต้องการที่จะทำต่อ หรือว่าต้องการที่จะเปิดมาใช้งานก็เข้าไปตรงชื่อไฟล์แล้วก็ enter ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับวิธีการกรอก โอเค เดี๋ยว episode ต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการคำนวณแบบง่ายๆนะครับ คำนวณคำสั่งคำนวณพื้นฐานกันนะครับ โอเค พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ